มากถั่วมากสวยมากเซ็ตม,มาก ทุกคนมาพบกับบีมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะบีมจะมารีแอคกชั่นเพลงมันนี่ของลิซ่าเรานั่นเองเย้ตอนนี้บีมตื่นเต้นมากนะคะว่าออวิดีโอจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะเราไปดูกันเลย Everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself, I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour on myself. Check, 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 check that money.

Poor man. Poor man. what the hell i want take that money making bank account number that's the shit that's never getting bounced on your picture do the money this i just made a honey best

โลดปลบมือค่ะสำหรับน้องมันนี่นะคะคือแบบว่าปลาสมากไม่ไหวพี่สาวแซกมากโอ้ลิซ่านี่มีทั้งความเทค่ความน่ารักความขี่เล่นความเซ็กซี่คือแบบมีหมดเลยอะใน MV ในเพลงเนี้ยเออคือดีอะชอบส่วนตัวบินนะคะชอบชอบเซ็ตที่เป็นแอล อเป็นจอเนี่ยฉายขึ้นมาแล้วก็แบบโอ้โหแล้วบวกกับลิซ่าที่ใส่ชุดแบบของอาดิดาสปะบวกกับรองเท้าบูทแบบจึ้งมากปังมากพี่สาวชอบชอบลูกนั้นที่สุดคือความที่สุดขายยังไงก็ฝากไปติดตามโจโล่แรกของลิซ่าด้วยนะคะชื่อเพลงว่า ลาริสาแล้วก็มีเพลงนะคะชื่อว่ามันนี่ฝากทุกคนไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะสำหรับดีแองชั่นของบิมก็จบเพลงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บิมด้วยนะคะบ๊ายบาย